เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jetoza Channel กันอีกเช่นเดิมนะครับในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนครับไปสอนการฟาร์ม AFK นะครับสำหรับเกม Anime Vanguard นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับก่อนจะพาไปฟาร์มเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะพลาดหรือว่าไม่เคยศึกษาหาข้อมูลในเรื่องนี้กันเลยนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าผมไม่ได้ว่านะครับแต่อยากให้เข้าใจตรงกันว่าคือเกม Roblox ส่วนใหญ่มันจะเป็นเกมที่หลอกเด็กอยู่แล้วนั่นเองครับ แล้วคุณจะไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างถูกต้อง ซึ่งผมแนะนำว่าให้คุณดูช่อง YouTube ของใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องผมก็ได้นะครับ ตามนั้นเลยก็ผมเข้าใจดีครับ เวลาคุณเข้าตัวเกมเนี่ย คุณมักจะ search หาคำว่า Anime ใช่ไหมครับ Anime Vanguard อย่างเงี้ยนะครับ GUARD ใช่ไหม แล้วคุณก็พิมพ์ไป ซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำให้ search หาอย่างนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคุณจะเจอแต่ map ปลอมทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Anime Defender หรือก็ตามคุณจะเจอแต่ map ปลอมนะครับ เพราะว่ามันเป็น map ที่จะมาหลอกหากินนู่นนั่นนี่กันไปครับ ซึ่งใน live stream หรือว่าในอะไรต่างๆนานาเนี่ย ผมก็มักจะโดนน้องๆ มาตามด่าตามว่า ซึ่งสิ่งที่เรารู้มาเนี่ยมันไม่ใช่ของจริงเลยนั่นเองนะครับ และตอนนี้ map แท้มันได้ขึ้นมาแล้วเห็นป่ะ map ปลอมเยอะแยะมากมาย และสิ่งที่ทุกคนเจอกันนะครับก็มักจะเป็น map ปลอม ซึ่งก็คือ map นี้ที่ทุกคนมักจะเข้าไป AFK กันนั่นเองครับ แล้วก็จะมีการแบบเฮ้ยมี VIP Pass คูณ2นู่นนี่คือทุกคนบางคนอาจจะซื้อไปแล้วนั่นเองนะครับก็ถือว่าโดนหลอกกันไป ซึ่งผมเคยทำคลิป live stream บอกไปด้วยนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นคือเอาง่ายๆว่าหวังดี แต่สุดท้ายแล้วความหวังดีของผมมันไม่ได้ทำให้น้องๆนั้นตาสว่างขึ้นเลย เอาเป็นว่าก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของใครของมันละกันผม ก็เสียใจกับน้องด้วยละกันนะครับ แต่ก็ให้ตาสว่างเพิ่มมากขึ้นละกัน ก็มีอะไรก็ให้ตามคลิปของคนทั่วๆไปดูกันด้วยละกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ map จริงคือ map นี้นั่นเองนะครับ ให้ดูจากชื่อคนทำนั่นเองครับคิตาวารินะครับ อันนี้เลยหรือว่าที่ใต้คลิปของผมนะครับ หรือว่าในคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์อาจจะมาช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าที่ใต้คลิปเนี่ยจะมีใส่ไว้อย่างแน่นอน ก็อย่าลืมเข้าไปนั่นเป็น map จริง ผมไม่เคยให้ map ปลอมนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเข้าไปผมเชื่อว่าหลายๆคนมักจะแค่ search จากตรงนี้เท่านั้น แล้วก็ไม่ได้หาหรือว่าดูคลิปจากช่องอื่นเลยนั่นเองนะครับ ก็แนะนำว่าให้ลองเข้าจากตรงนี้นั่นเองครับ ซึ่ง map จริงนะตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าคนหรืออาจจะ200,000กว่าแล้วแต่นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับการ AFK map นี้จะเปิดเกม Anime Defender เลยนั่นเองครับ และตัวที่ผมจะเอามา AFK ก็จะต้องใช้เป็นมูมูอยู่แล้วนั่นเองครับ หรือว่าตัวเป็น LD Player ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นอันอื่นก็ได้เช่นกันได้หมดเลย ย้ำว่าได้หมดเลยนะครับ หรือจะเป็นในมือถือของคุณก็ได้นะครับ ที่คุณเข้าแอปแล้วคุณก็จะต้องมีแอปนี้เหมือนเดิมครับ ก็คือตัวเจ้าตัว Auto Click นั่นเอง ต้องมีนะ ย้ำว่าต้องมีเพราะมันคือสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ในการที่จะใช้ฟาร์มนั่นเองนะ ตามนั้นครับ ซึ่งแอปก็จะเป็น auto click แบบนี้แล้วผมก็จะใช้เป็นการแบบอ่ะก็คือเรา new ไปเลย config แล้วเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มให้ดูครับ ก็เข้าเกมกันก่อนเลยละกันนะครับ ตามนั้นอ่ะเข้าเกมเลยนะครับ ไปทีละขั้นตอนเหมือนเดิมครับ ผมจะ long take อยู่แล้วจะไม่ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นให้น้องๆได้ดู เพราะว่าทุกคนมันจะกรอคลิปกันอยู่แล้วแหละ ผมเลยไม่รู้จะตัดต่อไปเพื่ออะไร ต่อให้ตัดต่อดีแค่ไหนก็ตาม มันไม่มีความจำเป็นสำหรับคนที่กรอคลิปหรือว่า skip ข้ามคลิปไปเลยนั่นเองนะครับ มารอเข้าเกมกันฮะ เรากำลังจะจอยเข้าเกมแล้วอาจจะมีการช้าการหน่วงบ้างนิดหน่อยก็อยู่ที่ว่าคุณตั้งค่าตัวโปรแกรมไว้อะไรยังไงนั่นเองนะครับ อ่ะรอดูกันไป
Starbucks บริการกด game pass ราคาถูกถูกกว่าเติมเองได้ไวใน 5 นาทีปลอดภัยแน่นอน มีบริการขาย ID ไก่ตัน ID ไก่ดองเพชรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม All Star Tower Defense Anime Last Stand Blox Fruits รวมถึง Anime Defender และ map อื่นๆอีกมากมาย ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการฟาร์มเพชร ฟาร์มทองปลดด่านและของ EVO ตัวละครต่างๆ อีกมากมายหลาย map นะครับหากน้องๆสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
วันนี้ผมขอนำเสนอ Emulator ที่เร็วที่สุด ลื่นที่สุด และแรงที่สุดสำหรับการเล่นเกมมือถือทุกเกม ไม่ว่าจะเป็นเกม BlueArchive Black Clover Fate Grand Order และเกมอื่นๆอีกมากมายที่อยู่ในหน้าจอนี้เลยนะครับ โดยที่ตัว LD Player นั้นได้รับความน่าเชื่อถือมากมายจากผู้พัฒนาเกมหลายๆเกมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Garena Yostar Nexon และอีกอื่นอีกมากมายนะครับ หากคุณดูแล้วคุณสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนะ
ครับ
มาแล้วนะครับ ก็นี่ก็อยู่ในโปรแกรมนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับตั้งค่าต่างๆนานาให้มันต่ำสุดทั้งหมดละกันเนาะไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่า Roblox นะครับที่ไม่ว่าจะเป็นตัว volume จะปิดไปเลยก็ได้ครับแล้วกราฟิกปรับเป็นต่ำให้หมดเลยเนาะเป็น manual นะปรับนี้นะครับแล้วก็เป็นต่ำให้หมดอะไรแบบนั้นไปนั่นเลยนะครับแค่นี้จบนะครับแล้วก็ในตัวเกมเนี่ยการตั้งค่า setting ต่างๆนานาคุณก็กดเป็น low นะครับ disable ต่างๆนานาให้มันเรียบร้อย ปิดไปให้หมดเลยนะครับ auto skip wave อะไรปิดปิดหรือเปิดดีอ่ะเปิดไปแล้วกันเปิดไปให้หมดเลย เพื่อที่ว่ามันจะได้ ลดพวกแบบการแบบโหลด map ต่างๆนานาไปนั่นเองครับ แล้วก็การที่เราจะไปเล่นเนี่ยนะครับ แน่นอนเราต้องเล่นโหมด play อยู่แล้ว เข้าใจไหมในการฟาร์ม ซึ่งวิธีการฟาร์มนะครับของตัวละครเนี่ยผมจะแนะนำเป็นตัวละครเหล่านี้แล้วกันอ่ะผมจะไปที่ตัว summon แล้วกันนะครับ โดยตัวฟาร์มเนี่ยหลักๆ แล้วถ้าจะเล่นได้และฟาร์มได้ง่ายๆเลยนะครับผมจะแนะนำเป็นตัวละครในระดับ Legendary ทุกตัวตัวไหนก็ได้นะครับแต่ตัวละครที่ฟาร์มง่ายที่สุด ย้ำว่าฟาร์มง่ายที่สุดนะครับก็คือตัวละครอย่างคิซารุนะครับตัวนี้เลยนั่นเองนะรองลงมาเนี่ยจะเป็นกรนั่นเองนะครับและก็เป็นตัวละครอย่างแบล็กโกคูแล้วก็ตัวละครอย่างอิทาจินะครับแล้วก็ตัวอื่นตามลำดับไปนั่นเองที่ผมจะบอกนั่นเองเนาะก็สามารถฟาร์มได้ถามว่า Mythic ฟาร์มได้ไหมได้ครับสุดท้ายแล้วอยู่ที่คุณว่าคุณจะจัดการจัดสรรการฟาร์มยังไง ให้ได้ประสิทธิภาพของตัวคุณเองมากที่สุด แต่ในคลิปนี้ผมจะแนะนำเป็นคลิซารุละกัน เพราะว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายเล่นดีและเล่นไม่ยากนั่นเองครับ แค่นั้นนะ คุณสามารถใช้ตัวไหนก็ได้ แต่ผมจะใช้เป็นคิซารุฟาร์มเลเวลนั่นเองครับ และวิธีการฟาร์มเลเวลมันเป็นยังไงล่ะ แน่นอนครับ เรากด play ไปเลยนะครับ คือหลาย ๆ คนเนี่ยมักจะถามว่าเกมเนี้ยตัวไหนเก่งบ้าง ผมจะแนะนำงี้ครับว่ามันเก่งทุกตัว ให้ลองเล่นไปดูก่อนละกันครับ แล้วคุณจะรู้ว่ามันเล่นได้หรือมันเล่นไม่ได้ ซึ่ง tier list เดี๋ยวผมจะทำออกมาให้ทีหลังนั่นเองเนาะ แต่ก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งแล้วกัน จะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ เอานี้เอาเป็นแค่แบบโดยประมาณไปก่อนละกันนะครับ มา เรามาเข้ากันไปครับ ซึ่งด่านที่จะฟาร์มเนี่ยนะครับ จะเป็นด่านของนาเมก ง่ายๆเลยนาเมก normal ครับ เพราะว่าในการที่คุณลงเนี่ยคุณจะได้ถั่วในการอัพเลเวลหรือว่าการ evo ตัวละครอย่างเจ้าตัวเวจิต้าที่เรามีอยู่แล้วด้วย ทองในการที่จะไป evo นะครับต่างๆนานาเนาะแล้วก็เพชรที่จะได้ตาละ 80 นั่นเองนะครับ เราสามารถกดเป็น friend only เพื่อที่จะได้ให้คนอื่นเขาไม่เข้ากับเราได้นั่นเองครับ แล้วกด confirm ไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการเริ่มเกมไปเลยนั่นเองนะในจุดนี้ผมอาจจะเปิดเสียงเกมหน่อยละกัน ถ้าไม่งั้นมันจะเงียบจนเกินไปนั่นเองอะนะอ่ะตามนั้นนะครับ มา let's go ลุยกัน เราเปิดตัวโปรแกรมหมดแล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นตัวโปรแกรม auto click ที่แนะนำให้โหลดมานั่นเองครับในจุดเนี้ยจุดเกมนี้นะมันจะเกิดแบบ บางทีมันก็จะผมจะเรียกว่าไงดีมันก็ล็อกจุดเกิดนะแต่ว่าเราจะหาจุดเกิดที่ดีสำหรับเรานั่นเองครับซึ่งตอนนี้มันจะมีตัว auto start หรือว่า world start มานั่นเองครับเราเดินมาตรงนี้ก่อนเราหาจุดกดให้มันได้นะครับประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่เลยคุณวางจุดวางจอวางอะไรก็ได้ครับแล้วคุณเริ่มกดบวกครับไปที่เลข1เพื่อที่จะเริ่มกดสตาร์ทก็เอาไว้มุมนี้ก็ได้เห็นปะมันก็จะเริ่มสตาร์ทไปแล้วแล้วคุณก็กดที่บวก1ครับก็คือมันจะเป็นเลข2คุณเอามาที่คีซารุเอาไว้มุมๆหน่อยละกันนะครับประมาณนี้ฮะแล้วก็กดเลข3ครับเอาไว้ประมาณนี้ก็ได้นะครับไว้ประมาณนี้เพราะว่าตัวละครจะได้ไม่หลุดหรือว่าประมาณนี้ก็ได้ครับนี่นะข้างล่างนี้แล้วก็กดเลข4ครับประมาณนี้เอาไว้ข้างบนเลข3นิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็กด play ไปลองดูมันวางตัวไหม ยังไม่วางนะครับลืมไปว่ามันต้องวางตัวละครต้องเป็นเลขไอ้นี่ก่อนผมลืมต้องเอาเลขตัวละครออกมาก่อนมันจะมีตัว place ด้วยนะครับวางเราต้องเอาเลข4เนี่ยเลข4อยู่ไหนวะกดบวกมาก่อนเลข4คุณเอามากด place มันจะอยู่ประมาณมุมนี้แล้วกันนะครับกด place ลองดูวางไหม อ่ะวางเรียบร้อยครับแล้วมันจะโจมตีอย่างนี้เลยนะครับเห็นปะมันจะวางอย่างนี้ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่คุณต้องเอาเนี่ยคุณต้องกดบวกมาอีก1อันแล้วก็เอาเลข5เนี่ยวางข้างบนเลข3แบบนี้ครับวางเหลื่อมๆนิดนึงประมาณนี้นะครับวางไปนิดเดียวเลยแล้วก็นะครับคุณมีอัปเกรดอยู่แล้วคุณก็บวกมาเลข6ครับแล้วก็มาลงที่อัปเกรดจะอยู่ที่ประมาณมุมนี้นิดนึงนะครับอ่ะเรามาลองทดสอบดูลองกด play ครับว่ามันวางตัวแล้วกดตัวแล้วอัปเกรดให้ไหมอย่างแรกเลยนะครับประมาณนี้ ฮึบอัปเกรดไหม อัปเกรดไหมอัปเกรดแล้วเรียบร้อยครับแล้วเราทำแบบนี้วนซ้ำเหมือนเดิมครับก็คืออันนี้จบแล้วนะเลข6จบหมายความว่าถ้าเราจะกดตัวละครตัวเดิมและเอามันมาให้ฟาร์มไวขึ้นต้องกดยังไงครับแน่นอนกดอย่างนี้มาเลยกดบวกครับเลข7เหมือนเดิมครับเพราะนี้เราต้องมากดตัวละครตัวฟาร์มเหมือนเดิมนะแน่นอนครับก็คือคีซารุนั่นเองและเรากดเลขนี้มาครับเลข8ให้มันวางประมาณนี้ก็ได้นะครับเหลื่อมๆกันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะได้ตีตรงจุดนี้ได้ด้วยนะครับเรารู้วงแล้วคือเนี้ยผมรู้วงการโจมตีของเจ้าตัวของเราอยู่แล้วนะครับมันก็เลยไม่จำเป็นต้องกดหรอกนะครับกดไว้ประมาณนี้เลข8นะครับแล้วก็แน่นอนครับเลข9นะครับผมเลข9คือมาที่เลข4นะครับเพราะว่าเราต้องกด place หรือว่ากดวางตัวละครนั่นเองนะครับแล้วก็เลข10เนี่ยไปที่อะไรฮะไปที่ข้างบนเลข8นิดนึงเหลื่อมๆกันนิดหน่อยนะครับประมาณนี้โอเคนะแล้วก็กดที่เลข11เนี่ยให้มาที่เลข6เพื่อที่จะทำการอัปเกรดตัวละครอ่ะเราทดสอบตัวละครดูหน่อยแล้วกันครับว่ามันจะวางได้หรือเปล่าหรือว่าอัปเกรดตัวที่2ด้วยไหมอ่ะลองดูฮะ วางไหมตัวที่1เรียบร้อยฮะ อ่ะตัวที่2มาไหมไม่มาอันนี้อัปเกรดอยู่ อ่ะไม่มาถ้าไม่มาก็ค่อยๆขยับไปแล้วกันครับเลข8เลข9เลข10เนี่ยมันอาจจะไปติดตัวแรกแล้วกันอ่ะเราวางประมาณนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ อ่ะกด play ครับ มันไม่ไปวางจริงๆเนาะเพราะอะไรวะบางทีมันก็ค้างบางทีก็ไม่ค้างนี่เนาะนะครับแต่ว่านี้ผมสอนได้ประมาณนี้แล้วกันที่เหลือก็ลองไปปรับปรุงกันดูเอาเองแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้เอาใหม่ มันอาจจะไม่วางไงอ่ะประมาณนี้เอาใหม่ วาง3กับ5แต่8กับ7ไม่วางนะครับ เลข7มาไหมไม่มาทำไมไม่มาวะอ่ะลองไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูซิว่าทำไมมันเป็นอะไรมันบั๊กเหรอหรือมันเป็นยังไงอ่ะแต่จริงๆคือวางเนี่ยแค่ตัวเดียวมันก็ไหวอยู่แล้วแต่แค่ว่าผมจะมีอีกจอหนึ่งก็คืออีกเครื่องนึงแหละเพราะว่าอันเนี้ยเป็นจอที่ผมเอาไว้อัดคลิปนะครับก็เลยไม่ได้ทำเอาไว้ก่อนแต่อีกจอหนึ่งผมจะวางไว้ประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคเนาะประมาณนี้แต่นี้วางเผื่อไว้ก่อนนะไม่ต้องกลัวสุดท้ายแล้วมันก็จะประมาณนี้แหละ นะผมประมาณนี้อ่ะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราลองดูสิทำไมวางไม่ได้ อ๋อมันไปอยู่ตรงนั้นเหรอโอเคตัวละครไปอยู่ตรงนั้นเฉยนะครับอ่ะแน่นอนเราเอาไว้อ่ะกด play ไป โอเควางแล้วมันเหมือนกับเมาส์ cursor มันไปค้างอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าต้องปรับตั้งค่าใน Roblox หรือเปล่าเนาะซึ่งหลักๆผมก็จะประมาณนี้นี่มันวาง2ตัวแล้วเรียบร้อยแล้วมันก็จะไปแบบ auto click auto upgrade ให้อีกตัวละครตัวหนึ่งนะไปอย่างเงี้ยวนไป2ตัว3ตัวเรื่อยๆนะวงการโจมตีมันก็ตีเรื่อยๆแบบนี้นั่นเองนะก็ลองปรับลองตั้งค่าดูลองแบบหาจุดที่ตัวเองโอเคดูแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็กดบวกมาอีก1อันเพราะว่าอันนี้12เนี่ยเราจะเอามาไว้กด replay เพื่อที่จะได้เล่นด่านเดิมๆซ้ำๆนั่นเองนะครับแล้วมันจะวนอย่างนี้ไปเรื่อยซึ่งเวลาคุณกลับมาจุดเนี้ยคุณแบบเฮ้ยมันเกิดตรงจุดนั้นเว้ยอย่างเช่นคุณเริ่มเล่นใหม่ใช่ไหมมันจะประมาณแบบแป๊บนึงนะ มันจะประมาณนี้ถ้าคุณเริ่มเล่นใหม่เนี่ยคุณจะเริ่ม warp มาตรงนี้ใช่ไหมครับจุด spawn อย่างเงี้ยคุณจะ warp มา spawn จุดแรกซึ่งมันจะเป็นจุดนี้ซึ่งแบบเฮ้ยเอ้าแล้วจุดเราที่เราวางตอนแรกคุณก็แค่เล็งจุดเดิมที่คุณเคยวางเอาไว้แบบนี้หรือว่าแบบเราไม่ได้วางมอนคุณจะโอเคกับจุดไหนคุณวางได้เลยนะครับประมาณนั้นเนาะเนี่ยก็เล็งๆเอาแล้วมันก็จะกลายเป็นจุดที่คุณจะสามารถเล่นมันได้ตลอดเวลานั่นเองนะประมาณนั้นนั่นเองก็ลองปรับเอานี่ก็คือวิธีการฟาร์มเพชรแบบ Anime Defender สำหรับสาย คนที่ใช้ macro แล้วกันนะที่ไม่ได้ใช้สคริปต์ก็จะใช้แบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้เราก็กดเหมือนเดิม กดเนี่ยวางตัวละครอัปเกรดตัวละครไปเหมือนเดิมครับเพราะอย่าลืมนะใครที่เล่น Anime Defender จะเล่นแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าการกด replay ด่านเดิมมันไม่ได้มีการ warp หรือว่าการย้ายมุมกล้องหรืออะไรยังไงเนาะณตอนนี้นะในอนาคตไม่รู้ว่ามันย้ายมุมกล้องหรือเปล่านะครับ เห็นไหมง่ายเลยพอมีคิซารุเนี่ยฟาร์มง่ายเลยครับสิ่งที่คุณฟาร์มวันนี้เนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างครับคุณได้1ครับเลเวล ID ตัวเองนะครับยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่คุณจะได้รับ reroll ในเลเวลทุกๆเลเวลที่5 5 10 15 20 25 30 35 40คุณจะได้ reroll นะตรง milestone ที่คุณสามารถรับกับเจ้าตัวกิลกาเมสที่หน้าล็อบบี้ได้นะครับและก็อย่างที่2นะครับคุณได้เลเวลทุกตัวละครที่คุณเอาลงมาใส่ตรงนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างของผมเนี่ยจะมีเวจิต้าชาแฮอินนะครับและก็ตัวละครอย่างกิซารุตัวมันเองนะครับและก็ตัวละครอย่างนารุโตะจะได้เลเวลตรงนี้ไปด้วยเช่นกันนะครับไม่จำเป็นต้องเอาตัวตังเข้ามาเลยอันนี้ฟาร์มเพียงนี้คือจบแล้ว เห็นไหม ง่ายมากและอ่านต่อไปก็คือได้เพชรครับแล้วก็ได้ทองด้วยแล้วก็ได้ตัวถั่วเนี่ยมากิน up level ตัวเองด้วยนั่นเองนะครับประมาณนั้นซึ่งวิธีการฟาร์มเนี่ยสามารถใช้กับ Legend Stage หรือว่า Raid หรือว่าอะไรก็ได้ที่คุณต้องการนะเห็นไหมบอสตายเรียบร้อยแล้ว นะครับ จบเรียบร้อยฮะ ในจุดนี้อ่ะคุณกด stop ก่อนนะตรงเนี้ยคุณมาดูครับว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันอยู่ที่ตัว next ถูกไหมมันอยู่ที่ next เว้ยหมายความว่าคุณอาจจะต้องเลื่อนตัวอัปเกรดเนี่ยออกไปถ้าไม่งั้นมันจะไปเลื่อนด่านต่อไปนั่นเองครับตรงนี้คุณอาจจะต้องเลื่อนออกไปเพราะว่ามันจะมีปุ่มแบบกด place วางตัวละครแถวๆนี้ใช่ไหมซึ่งจะได้ให้มันทับมันไม่ได้ทับกับ next นั่นเองครับแล้วตรงนี้จะไม่มีปุ่มตัวไหนทับแล้วคุณเอา12เนี่ยย้ายมาตรง replay ตรงนี้เลยนะไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะหาปุ่ม place วางใหม่ซึ่งตรงนี้เรารู้แล้วว่าจุดตรงเนี้ยคือจุดที่ห้ามโดนเด็ดขาดโอเคนะถ้าไม่งั้นมันจะไปด่านต่อไปมันทำให้เล่นยากมากขึ้นมีบอสวิ่งเร็วมีบอสเสกหรือว่ามีลูกน้องที่มีโล่มาเงี้ยมันจะเล่นยากซึ่งด่านแรกจะเล่นง่ายที่สุดแล้วเห็นไหมได้เพชร80เพชรครับอ่ะตอนนี้เรากด replay ด่านไปเห็นไหมตัวเรายืนอยู่ที่เดิมเลยแค่นั้นคือจบนะครับอ่ะเรากด yes ไปอ่ะเรากด play เลยตามนั้น รอได้ตังมาเหมือนเดิมเนี่ยแค่นี้เราก็สามารถกด play เรื่อยๆยาวๆได้แล้วนั่นเองนะครับตามนั้นอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยไว้กับตัวเลข2ก่อนแล้วกันพร้อมจะได้อยู่ที่เดียวกันเนาะ อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวรอมันวางตัวก่อนรอมันวางตัวเนาะเราจะได้รู้นะฮะ วางตัวยังเอายังเมื่อกี้มันมี place อยู่โทษทีอันนี้ place ใช่ไหมเมื่อกี้ปุ่มอยู่มานี้ใช่ปะให้เราขึ้นมาไว้ประมาณมุมบนแบบนี้นะครับเพราะว่า เรียกว่าไงดีปุ่มมันจะมีปุ่ม next ใช่ไหมเราแค่ย้ายขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับแล้วก็ตอนจบเราก็เช็คอีกทีนึงว่ามันได้หรือเปล่านะครับอ่ะเรากด play ไปเลย แบบนี้ฮะ มีตัววางแล้ว1ตัวอันนี้โอกาสที่บ้านจะแตกสูงมากแต่ว่าผมเคยเช็คแล้วว่ามันสามารถปล่อย3ตัวแรกได้เพราะว่ามอนมันจะเลือดประมาณ35 3ตัวแต่เลือดบ้านเรา150ครับหมายความว่าเราสามารถผ่านตรงนี้ได้นั่นเองครับเห็นไหมคิซารุมันก็จะสบายๆในตรงนี้มันชอบเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเมาส์มันชอบเป็นอย่างงี้อาจจะต้องไปตั้งค่าดีก็ได้นะครับในการ setting แล้วก็ไปที่movement นะครับอาจจะไปไอ้คาเมล่าเนาะไปเป็นอะไรอ่ะ มันจะมีอันนึงที่เป็น dynamic น่าจะนี้เนาะน่าจะนี้แหละอ่ะเป็น default เหมือนเดิมนะครับอ่ะเป็น default นะครับแล้วก็จะเป็น movement mode ก็คือไอ้ข้างล่างเนี่ยให้เราปรับเป็นอย่างอื่นมันอาจจะไม่ไอ้นี่ก็ได้นะครับไปเป็นdynamic ทำ stamp อะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่คนจะปรับแล้วกันนะครับอ่ะแล้วกด play เห็นไหมตัวละครก็จะวางก็จะเป็นอย่างนี้แหละผมน่าจะปรับผิดไปซึ่งไอ้ตัวนั้นก็ปล่อยผ่านไปก็ได้ไม่มีปัญหานะครับตามนั้นเลยแค่นี้เองจบแล้วนี่คือการวาง macro นะครับหลังจากที่คุณทำเสร็จหมดแล้วในทั้งหมดนะครับให้คุณมากด save นะครับย้ำว่ากด save ตรงนี้ครับ นี่เลยกด save นะคุณสามารถเปลี่ยนชื่อได้ว่าเฮ้ยเอาเป็นอะไรอ่ะอย่างของผมนี่ก็จะเป็นAV แล้วกันนะครับ ฟาร์มนาเมก 01 อะไรก็ว่ากันไป easy ก็ว่าไป normal อะไรก็ว่าไปนะครับ อะไรเงี้ยก็ว่าไป ก็จะได้รู้ว่านี่คืออันที่เราเซฟเอาไว้ อันคราวหน้าเวลาเราเปิดโปรแกรมมาเนี่ย เราจะได้เอาโปรแกรมนี้ออกมาใช้ได้นั่นเองครับ เรากดเซฟจบแค่นั้น เห็นไหมแล้วก็แค่โหลดเนี่ย config มาแค่นั้นเลย เห็นปะแค่นั้นจบ เห็นไหมเนี่ยผมมีหลายอันเลย Anime APD คืออะไรวะ Anime Power Defense ตอนนั้นมี Power ด้วย ซึ่งตอนนี้เกมมันตายไปแล้วเรียบร้อย Anime Tower Defense นะครับ เป็นฟาร์มคิวฟาร์มเลเวลที่ด่าน Titan Infinity อะไรเงี้ยเนี่ยผมก็ใช้พวกนี้หมดเลยนะครับ แค่นั้นเห็นปะผมก็สามารถใช้เนี่ยก็คือคุณเอาไปปรับใช้เอาไปใช้เล่นกับคุณได้แบบปกติเลยนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะกอให้ดูอีกสักทีนึงละกันว่าเป็นยังไง ยาวๆ ผมบอกเลยมันไม่ยากนะครับ ใครที่สามารถกรอและดูและนำไปประยุกต์ใช้ให้มันได้กับตัวเองเนี่ย ก็คือมันจะเล่นง่ายมากๆนะครับ แต่เนี้ยที่ผมจะรอดูเนี่ย ผมจะรอดูว่าไอ้จุด place เนี่ยมันเท่ากับอันอื่นหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าในอีกจอหนึ่งของผมอะผมก็น่าจะวางประมาณมุมนี้แหละมั้ง หรือไม่ก็มุมล่าง ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เราต้องเช็คเนาะ ถ้าเราจะปล่อยยาวๆเนี่ยเราต้องดูว่าเฮ้ยมันมีปุ่มไหนทับอันอื่นหรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยไอ้4กับ9เนี่ยมันอยู่ใกล้กับปุ่ม next ที่จะไปด่านต่อไปเนาะ ต้องระวังด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากอไปดูตอนสุดท้ายเลยแล้วกันว่าที่ระวางตรงนี้มัน perfect หรือยังนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเห็นไหมมันจะสามารถเล่นต่อเนื่องกันได้เลยนะครับ เพราะว่าผมย้ายมาเนี่ยมาที่มุมขวาบนของคำว่า place นั่นเองนะครับ ก็จะได้ไม่ทับกับคำว่า next นั่นเองครับ มันจะสามารถเล่นแบบนี้ต่อเนื่องได้เลยมาเกมมันจะ replay ต่อเนื่องเป็นการเล่นวนๆซ้ำๆแบบนี้ เป็นการลงตัวละครวนๆซ้ำๆแบบนี้ไปแบบชิวๆเลยเห็นไหม นะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะมี การเล่นนะครับ หรือว่าการวางที่ดีกว่าผมได้แหละอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งผมเองก็จะวางได้แค่นี้แหละเพราะว่า <laughs> ผมเองไม่ได้เป็นคนที่วางอะไรเก่งอยู่แล้ว ต่อให้มันวางได้แค่ตัวละครตัวเดียวหรือวางได้2ตัวละครเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่เข้าใจไหมเพราะว่ามันวางตัวเดียวมันก็ผ่านได้ วาง2ตัวมันก็ผ่านได้นะครับสำหรับตัวคิซารุเนี่ยซึ่งก็อาจจะต้องแบบ up level ให้มันสูงหน่อยเนี่ยเอาถั่วที่ได้มาเนี่ยกินให้มันเพิ่มเลเวลไปเพื่อที่จะได้จบมันให้ได้ไวๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็แนะนำว่าตัวละครตัวอะไรก็ฟาร์มได้หมดนะครับซึ่งถ้าคุณจะเล่นเป็นกรนะครับคุณก็เล่นเป็นมุมนู้นมุมนู้นก็ได้ แต่ก็อย่าให้มันโดนตัว start wave คุณอาจจะต้องเงยมุมกล้องหน่อยอย่างเงี้ยแป๊บนึงนะคุณอาจจะต้องเงยมุมกล้องเอา เนี่ยคุณอาจจะต้องเงยมุมกล้องหน่อยเพื่อที่แบบจะได้ไม่โดนอะไรเงี้ยเนี่ยเงยมุมกล้องหรือไม่ก็ซูมต่ำๆอะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่คุณนะครับแล้วแต่ความถนัดที่แบบคุณจะโอเคเลยนะสุดท้ายแล้วเนี่ยแค่คุณเซตเอาไว้อย่างนี้แล้วคุณจำจุดยืนหรือว่าคุณต้องการให้ตัวละครมันวางตรงไหนได้แค่นั้นคือจบแล้วโอเคปะคุณจะย้ายมาตรงนี้ก็ได้ถูกไหมคุณจะย้ายตัวละคร2ตัวนั้นมาไว้ตรงนี้ก็ได้หรืออะไรก็ได้ครับอย่างที่บอกคือมันแล้วแต่เลยซึ่งอันนี้ในการฟาร์มมันตกอยู่ประมาณที่5ถึง4ถึง5ทีแล้วแต่การวางของตัวละครละกันนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆละกันนะที่เอามาสอนให้ทุกคนละกันนะครับก็หวังว่าทุกคนน่าจะมีเพชรนะครับแล้วก็ Levelตัวละครให้ได้เยอะๆแล้วกันนะครับแล้วก็เล่นเกมกันให้มีความสุขแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นเบื้องต้นในการสอนฟาร์ม AFK แล้วกันนะส่วนใครที่ขอไฟล์ขออะไรผมให้ไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าคอมแต่ละคนการตั้งค่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับการที่คุณเอาไฟล์นี้ไปใส่ในมือถือหรือว่าในคอมที่คุณมีสเปคมันไม่เท่ากันมันอาจจะ run ได้ไม่ดีก็ได้นะครับก็แนะนำว่าให้ลองศึกษาแล้วก็ลองไปนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเองแล้วกันนะครับก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมแล้วกันครับประมาณนี้นะครับไปเจอปืนครับในคลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ